อะไรมาฝากพี่ๆน้องๆของเราเนาะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ
เอาน้องปอนถือ
โอ
ชาแนลนะ
สวัสดีครับผมยินดี
้
คะ
ต้อนรับสู่ช่องโกโกไลท์นะเหมือน
ล่าสุด
อีแม่เอาอย่างมา
แม่น้องมาต่อยเอาอะไรมา FC
แม่
หมก
ไม่ใช่
มาต่อย
หน่อไม้บ่
หมกหน่อไม้แล้วเนี่ย
อะไรมา
ฮะไม่ใช่หมกหน่อไม้เหรอ
ไม่ใช่หมกหน่อไม้ ยายทำให้เราต้องมาลุ้นพร้อมกัน
โอ
หมกหน่อไม้อยู่ในตะก้ร้า ไม่ได้ถือลงมา
พ่อหมกฮวกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ห่อหมกฮวกหรอก
ห่อ
ข้าวโพดอันนั้นหรือเปล่า
นิ่มๆแต่ทำแบนๆเหมือนห่อหมกหน่อไม้เลยเนาะยายทำเนาะ
ห่ออะไรก็ไม่รู้ครับเป็นแบนๆยาวๆนะครับ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไร เฮ้ย นี่ที่เรากินตอนนั้นไงออส
โอ
อ๋อมันคือขขน่มอร่อยนะ
นี่ เออห่อมันไม่สวยนะ
อ
แต่ว่า
ืม
มันอร่อยนะ
อร่อยเนาะวันนั้นเนาะ
อืม
อ่ะแม่ต้องชิมก่อนแม่เป็นคน
โอ้ใส่หมูป่ะ
เดี๋ยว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 
เอามา
นี่
เดี๋ยวเล่าก่อน FC ฟังก่อนเขายังไม่รู้เลย
ปอง ใส่หมูยอด้วย
อันนี้เหรอ มันเป็นขนมต้ม เป็นอะไรนะเขาเรียกนะแต่ยายห่อไม่สวยเนาะแต่ที่ตลาดเขาทำสวยก็จะเป็นมีไส้กล้วย
อ่า
เอาเนื้อหมูยอ
อ้าว มันเหมือนข้าวต้ม
ใช่
เออ
อืม
ข้าวต้มไส้กล้วย
ข้าวต้มไส้กล้วย อ
อืมเอาเอาชิม
เหมือนพวกข้าวต้มมัดเนี่ย
ืม
ชิมชิม
แต่เป็นแบบแบน
เอาให้แม่กินชิมก่อน
เหมือนพวกข้าวต้มมัดเนี่ยนะครับแต่ว่า
เดี๋ยวแม่มาแม่น้องมาต่อย
อืม
มันเป็นแบบแบน
ชิมให้ดูคำแรกนะ FC
อร่อยอร่อย
อ่
เอาเลย
ๆอ่ะพี่โจอ่ะ
า
โจ้เอาดิ
นะ
แกะ
เมนู นี่ โจ้กินบ่อยไหม อืม
ยายนะเขาห่อห่อเขาห่อไม่เป็น
อืม
อืมโจ้เอาดิ
ปกติเขาทำข้าวต้มเนี่ยเขาจะมีเวลามีงานบุญเนาะ มีงานบุญเขาจะห่อ
อืมเขาก็จะห่อมัด มัดเอาไอ้นั่นมัดใส่กันนะ
อืมข้าวต้ม
เอากินดิปอนโกโก้ไลท์
เอาลองดูลองดู
ๆดูน้องปอนชิมนะผมนะ
อืม อ่ะดูน้องปอน
ครั้งนั้นนะเอามา
เดี๋ยวจะแกะให้ก่อน
หกเจ็ดห่อนี่แหละไม่พอกัน
ดู น้องปอน น้องปอนจะแกะแล้วก็จะป้อนกูโกไลแบบสวานวิดวิวนะฮะ
ฮะ
อื
อื
ม
ม
โอ้ของผมพิเศษนะครับใส่หมูยอ
อื ม
กล้วย
โจ้อร่อยไหมโจ้
อืม
อาเชม
อ่ะป้อนหน่อยป้อนหน่อยอ้ามอ
อืม หวานหวาน
ืม
อ่านั่นแหละ
เออนั่นแหละเงย
เออ กัดสิ
อ
ไอ้นี่มันืใช้ลิ้นบ่อยจนเคยตัวแล้ว
มโอ้ ย
เอาถือถือ
แหม
เอายังไงนะ
ไป
ใช้ลิ้นบ่อยจนเคยตัว
อุ้ย
อืม
ถ้ามันจะกินอะไรมันชอบเอาลิ้นมาเลียแตะๆดูก่อน
เออ
ได้ไหม
ใช่
เอาพี่ดิสอน
ครับผมมา มาลองกิน
เฮ้ยยังกินกินเร็ว
นะฮะ
อืมอร่อยอืม
รู้สึกว่าจะไม่ได้กินข้าวต้ม
เฮ้ยแล้วเราจะกินข้าวเที่ยงกันไหมเนี่ย
นานแล้วนะฮะ นะ
ไม่รู้
ข้าวเที่ยงนี่
อิ่มวันนี้แล้วมันก็แล้วแล้วเนาะ
นี่นะครับ
ในคนที่มา
เราอาจจะกินแทนข้าวเที่ยงได้เลยนะฮะ
ไม่อย่าเลยเดี๋ยว มากินด้วยกันเร็ว
ข้าวต้มนะ FC
กินได้มาเรียให้ดูหน่อยเร็ว
อืมแอดไนมาให้แดจะคืมป้อนหน่อยเร็ว
พี่นายเลียไม่เป็น
สักคำอืมหอม FC
ๆถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่เนาะ
อืม
กันไหนอะไรกันไหน
อืม
มาแม่แก้เนี่ย
อ่า
นี่
อืม
เหมือน
ถุงที่ใส่ขยะอยู่ข้างล่าง
มันจะมีสองไส้เนาะแถวบ้านเรา
เอามาดูคู่นี้ป้อนกันนะ
ถั่วเหลือง
บางทีเขาก็จะใส่ถั่วเหลืองใช่
ครับผม
แล้วก็กล้วยมีอยู่สองอย่าง อืม
มันไม่หวานมากเนาะ
อืม
กันไหนเบมเกียมานะเร็วไว้
อืม
มาเร็วมามาแบบไร
หนึ่งสอง
กันไหน
ไม่หวานมากเหมือนน้องปอนพูดเลย
อาม
ไม่หวานมากพอดีกิน
บีจีรถวนรู้ซะแต่เรากี่
อู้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 จะตกสางกับข่าวนี่แหละพี่
อืม
อันนี้
น้องเลยอ่ะ
อืม
อามทางนี้อ้าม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 
อื
อ๋อ
อืมเดี๋ยวไม่ได้ช็อตเด็ด
เฮ้ยมันมองไม่เห็นนี่
เดี๋ยวไม่ได้ช็อตเด็ด อื
ไม่เห็น
ม
เอาถือเอาเอง
กว่าจะเข้าปากได้พี่น้องเอ้ยหัวสั่นหัวคอนเลย
อื ม
ไม่เห็นเลยอ่ะพี่โจ้ขอหน่อย
ถึงกับต้องอ้อมมา
เป็นไง เอาป้อนเมียบ้างเอา
อืมป้อนเมียหน่อย
อ่า
เอาพี่นุ
อ่ามามามา
อืม อ้ำอ้ำอ้ำ
อ่าถือถือถือ
กันเอา
อืม
เอาไหมเอาไหมคนเขาไม่เห็น
ซอสไหน อืม
อืม
ซอสใจ
กันเอาซอสไหน
อืม
เอ๊ะ
เฮ้ย รู้สึกมีความสุขมากเลย
อ่ะพี่พี่นายพี่นายป้อนคืนดิพี่นายพี่นายป้อนคืน
อืม อันไอโพธิป้อนหน่อย
ป้อนเมียคืน
มากินคนละอันไม่กินอันเดียวกัน
อันอันอันนี้มันเหมือนแต่งงานใหม่แล้วป้อนข้าวกัน
เฮ้ย ตาสวดออกมา
เหมือนป้อนข้าวเลยเนาะเหมือนป้อนข้าวขวัญเลยอ่ะ อร่อยตาสวด
เฮ้ยไปจี้สกิ
อืม
เอาอีกไหม
หืม
เยอะแยะนะเอามาเอาเอาไปฝากลูกด้วยเด้อ
อืม
มาอีกสักหน่อยก็ดีไหม
อืม
เอาได้จังก็มาให้
อืม
เพิ่น
ไปล้างมือก่อน
เพื่อนเอาไปฝากลูกเพื่อนเนาะบัดนี้
อืม
บอให้เพิ่
อืม
กินก่อนกินก่อน
นอะไรเพิ่นบ่อิ่ม
อืม
อืมแกะกินเอง
แซ่บอยู่ใช่ไหมเอาการันตีหน่อย
จะได้แก้วอร่อย
อืม
อืม
อ่ะแกะกินเอง
ยายอุตส่าห์ทำให้เอาไปแบ่งเพื่อนๆกินเด้อยายว่า
อืม
ยายว่านะ
อืม ค่อยเก็บเอาหมดซึ้งเลย
ขอบคุณยายนะฮะนะถ้าดูคลิปนี้
อืม
ที่
อยู่ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส
จะไปหา
จะไปขอกินอีกครับ
อืม
ไม่ใช่จะไปอะไรนะ
ไปขอกินอีก
เออใช่
ขอกินอีก
ให้ถนนมันเข้าบ้านได้ก่อนเนาะ
เป็นมันถนนมันเป็นไร
อืม
มันหาลูกโหด
มันบ่ได้นะบอก
อืม
มันไม่ได้เลย
มันก็มีคอนกรีตอยู่ด้วยเหรอ
มันมีคอนกรีตมันก็ลงได้เฉพาะตรงที่มีคอนกรีตนั่นแหละ
อืม
ช่วงต่อไปก็เดิน
เหรอ
นี่มันเอียงแท้น่ะ
เอาเอียงแล้วนายโพธิพาอยู่เอียงเนาะ
ห้าม เอ็ดเพลอมากก็ว่ามันเอง
อืม
อีพอ
เอ้า
อียังเอง
ไม่ถ่ายอย่างนี้เลยถ่ายตี
อ่
อืม
งูถ่ายยังไง
า FC ก็เบิ่งแบบนั้นแหละ
ล่าสุด
คนไหนอีก
มาแล้ว
ที่ไป
อ่า
เก็บเฮานี่แหล้ว
อืม
ไม่ถ่ายอะไรถ่ายอย่างนี้เออ
อ้าว FC จะได้เบิ่งเลยแปลกหมู่เออ
อืม อืม
FC ไม่เคยเห็น
แปลกใหม่
ถ่ายเพลอในนั้น
สงสารคนแก่หน่อย
สงสารคนแก่แล้ว เวลาเขาดูน่ะ
เวลาเขาดูเขาจะอย่างนี้เลย
อืม
เฝ้าไปเนาะ
โอ้
อ่าล่าสุด
เอามามา
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนะคะสามสี่วัน
ตอนนี้ ช่างพงจะมา
ตากฝนอยู่นั่นบอกเออไปตากอยู่นั่นแหละอืม
เออยืนตากฝนอยู่นั่นแหละ
อืม
เก๊กรออยู่นั่นแหละ
นี่สังเกตไหมช่างพงลงมาจากรถแล้วฝนเริ่มซาละ
เรามีกระถาบนนอกพญานี่
อืม
น่าจะ
ใช่
ลงมาตั้งนานแล้วล่ะ
เออมีกระถาให้ฝนหยุด
อืม น่าจะลงมาตั้งนานแล้วนะ
ห้องภาษา
บ่
อืม
กระทะอีหยัง
โอ้โห
อีหยังล่ะ
อืม
ฝนตก
จะสิไปเบิ่งอยู่บ่
อืม
รถปริศนา
รถ
ฮะ
ใครเข้า
อี
ปริศนา
มาในประเทศ
พอ
อย่าเพิ่งเออ
อาจารย์
สิไปเบิ่งอยู่บ่
ต้อง อืมคลิปต่อไป
มันเด้งเมื่อกี้เลย
ฮู้แล้วถามว่าสิไปเบิ่งอยู่บ
อืม
ไปเบิ่งไป่เบิ่ง
ไปเบิ่งเผลอ
สิพาไป
แสดงว่าดูอยู่ใช่ไหมแม่นี่จะจะจะเป็นไรเอาผู้เดียวได้เลยบ่
โอ้
ไปเบิ่งอะไร
ได้เนี่ย
ฮะ
เบิ่งอะไร
แต่จังกึม
อ๋อจักเบิ่งเพนเลยและเบิ่งทั่วไปแล้วเนาะบ่ได้อยู่ตั้งสี่มื้อห้ามื้อก็สิพาไปเบิ่งล่ะ
อืม อืม
เพราะยังพงรู้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
รู้อยู่แล้วว่าเราจะพาไปดูอะไร
อืม
เอ้ยอุบไว้ อุบไว้
อื
เอาเติมพลังก่อนเติมพลังก่อน
มอย่าลอยไปผู้เดียว
อุบไว้สิเลอจักรยานเจ้ามันนี้จะไม่ได้เอามาบ่
รังต่อ
ล้างต่อ
อันไหนบอกว่าอุบไว้
ลูกไป
รังต่อ
อืม
เมื่อวาน
อืม
เราไปดูมาแล้ว
อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งพูดยังไม่จบคลิปอ่ะเอาไว้คลิปต่อไป
โอ้มันอิ่มแล้วพอละละ มันจุกแล้วสองอันแล้วเอาไว้
เอาไว้ให้ลูก
ไว้
เอาไว้ให้ลูก
ยายบ่ให้กินอีกเด้อผู้ใดอิ่มก่อนน่ะนะ
อื
ไหน
ม อร่อย อร่อยครับ FC
เอาแงนหาแงนหา
โว้ว
มันบ่มีแหล้วแถวนี้เนาะ
อืม มันมีมีแถวนี้
ไกลๆพุ่นละเนาะ
ช่างพงต้องตามเดี๋ยวจังกึมไป
เออ สิมีเพนเลอแถวนี้สิพาไปเบิ่ง
พาไปลอกเมื่อวานเลย
อืมถ้ากันไปเลาะนี่เด้
อืมพากันไปตะเลนสามหนุ่ม
เห็นบ่ปะเนี่ย
สามหนุ่ม
ฮะ
ฮะ
เห็นบ่
บ่เห็น
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็น อืม
อยู่แถวนี้ละ
อืมพากันไปเลาะเฉย
เอาเอารถจะตกน้ำก็คราวนี้แล้ววะ
ๆแต่ห้างพึ่งนะห้างต่อนะอยู่แถวนี้ แต่ไม่รู้ว่าต่อจริงต่อปลอม
พ่อพ่อในโพธิทำกระถางดอกไม้เจ้าเห็นไหม
ต้องต้องพาพ่อพงไปดูเนาะ
ต้องพาไปดูใช่
เราไม่รู้เนาะแต่ว่าเราเห็น
เฮ้ยแบบนี้ปลาขึ้นไหมเนี่ยอืม
ไม่ดอกยายไปตกสะดุ้งอยู่เมื่อ
เดี๋ยวค่อยไปดู
อื
เช้านะ
ไม่ได้บ่
ม
ยายบอกน้ำมันไม่ได้ไหลแรง
อ๋อ
แต่ที่นี่น้ำโอ้ยยายฮันนี่ไม่ตักน้ำใส่ตุ่ม
อืม
อีแม่
หืม
หมามันมากิน
บอก
อืมแน่น
มันจะพลิกนะ
มันมากินตลอด
หืมล่าสุดตอนนี้
เดี๋ยวมันก็รู้ เดี๋ยวมันก็ตกตีลกาลงสระนั่นแหละ
เมื่อวานแอดในก็ติดลมอยู่กลางป่านะว่าสิทิ้งไว้กลางทางอยู่นะครับเมื่อ
อืม
ตอนแรกว่าจะไว้ทิ้งไว้กลางทางอยู่
วานนะฮะ
อ่ะนะคะ
อืม
ยังไงก็ไปพบกันใหม่ในคลิปของพ่อมาต่อยนะคะว่าจะเข้าจะไปไหนเนาะ
อุ้ย นะฮะ ติดไม้กวาดนะฮะ
เอาแล้วเอา
สวัสดีค่
ไม้กวาด
แล้ว
ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อืม โต